สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็เดี๋ยวจะมาเรียนการทำคุกกี้บราวนี่กันนะคะก็ส่วนผสมในการทำคุกกี้บราวนี่เนี่ยมีไม่เยอะมากนะคะแล้วก็เหมาะกับการทำขายมากๆเพราะว่าต้นทุนจะค่อนข้างต่ำอ่าก็เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะเราจะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะก็คือจะเป็นอันนี้แป้งอเนกประสงค์ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแล้วก็ต่อมานะคะก็คือจะเป็น ผงโกโก้ผงโกโก้เนี่ยก็พยายามใช้ที่มันเป็นแบบ ยี่ห้อดีๆหน่อยแล้วกันนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติใครอยากจะลดต้นทุนก็ใช้พวกทิวลิปหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะต่อมาค่ะก็จะเป็นผงฟูนะคะผงฟูยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะก็มีเกลือค่ะตัดรสชาตินิดนึงแล้วก็จะมีตัวช็อกโกแลตนะคะวันนี้ใช้เป็นช็อกโกแลตแบบ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะถ้าสมมุติชอบรสที่มันเป็นคุกกี้แบบเข้มๆหน่อยก็สามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้นะคะต่อมาค่ะเป็นเนยนะคะเนยใช้เป็นของออคิดนะคะวันนี้แต่ว่าจริงๆเนยใช้อะไรก็ได้เดี๋ยวเราจะเอามาละลายรวมกับช็อกโกแลตนะคะแล้วก็จะมีเอ่อไข่เอ่อไข่ไข่ทั้งฟองค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต่อไปเลยนะคะก็คือน้ำตาลค่ะวันนี้นะคะเราจะใช้เป็นน้ำตาลสองชนิดก็คือจะเป็นน้ำตาลทรายขาวแบบนี้เลยแล้วก็เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะหรือที่เขาเรียกว่าน้ำตาลเฉาก๊วยเนาะ เหตุผลที่จะต้องใช้น้ำตาลสองชนิดรวมกันนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยน้ำตาลตัวเนี้ยน้ำตาลทรายแดงเนี่ยค่ะจะช่วยเรื่องความหนึบหนับทำให้คุกกี้เราไม่แห้งแล้วก็ไม่กรอบจนเกินไปนะคะก็คือให้ใช้แบบ ผสมกันไปเลยเนาะโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วเตรียมส่วนผสมเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะเรามาเริ่มทำกันก็อุปกรณ์ที่จะต้องมีอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือจะเป็นตาชั่งนั่นเองเพราะว่าตาชั่งเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราทำขนมแล้วค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราเอาช็อกโกแลตเนี่ยไปเวฟ ให้ละลายนะคะซึ่งการเวฟช็อกโกแลตเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อควรระวังนะคะก็คือช็อกโกแลตจะชอบไหม้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเวฟด้วยไมโครเวฟนะคะก็ให้ใช้ไฟกำลังต่ำนะคะแล้วก็เอาออกมาคนบ่อยๆนั่นเองแต่ถ้าเกิดสมมุติอยากให้มันปลอดภัยจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้วิธีการ double boiler ได้นะคะก็คือเอาตัวช็อกโกแลตเนี่ยไปวางบนหม้อที่มีน้ำร้อนนะคะใช้ไอน้ำร้อนมาทำให้ช็อกโกแลตละลายนะคะวิธีนั้นจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแต่วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้การไมโครเวฟแล้วกันเนาะอันนี้เพื่อความรวดเร็วนะคะป่ะเดี๋ยวเอาช็อกโกแลตนี้ไปเวฟก่อน มาแล้วค่ะ อันนี้นะคะเราเวฟประมาณ สามสิบ ถึง ห้าสิบ วินาทีนะคะ ก็เขาจะเริ่มละลายนิดนึงแบบนี้ ให้เราใส่เนยลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะละลายเนยกับช็อกโกแลตพร้อมกันนะคะ เนยนะคะใช้เป็นเนยจืดก็ได้นะคะ หรือว่าใช้เป็นเนยเค็มก็ได้ แต่ว่าในสำหรับใครที่ใช้เนยจืดนะคะ เราก็ใส่เกลือ แต่ถ้าเกิดใช้เนยเราเป็นเนยเค็มอยู่แล้วนะคะ ก็ตัดส่วนที่เป็นเกลือทิ้งไปได้เลย ก็เดี๋ยวขอใส่เนยนะคะ สามสิบ กรัม โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเวฟอีกทีนึงค่ะ สักอีก สามสิบ วินาทีนะคะ อันนี้ละลายแล้วเราก็คน จริงๆไม่จำเป็นต้องให้มันละลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ก็คือให้ยังมีความร้อนสะสมอยู่นะคะ แล้วก็คนเข้าไปเรื่อยๆ จนละลายก็ได้เหมือนกัน ก็คนไปนะคะ จนละลายให้หมด ก็พักไว้ก่อนค่ะ จริงๆ อันนี้เราใช้ไข่แค่หนึ่งฟองนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติใครอยากจะเพิ่มสูตรอะไรเงี้ยใช้เพิ่มสูตรก็คือคูณสองไปได้เลยนะคะ ไข่หนึ่งฟอง แต่ว่าอันนี้ไข่หนึ่งฟองของเราอ่ะมันจะประมาณห้าสิบสี่กรัมใช่ไหมอยากให้มันได้สักหกสิบกรัมอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตอกอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเอาไข่มาใส่เพิ่มให้ได้หกสิบกรัมแล้วกันพอได้ไข่แบบนี้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลสองชนิดที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ลงมา น้ำตาลทรายขาว สี่สิบห้า กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายแดง สี่สิบ กรัมนะคะ ตีเลยค่ะโอเคค่ะ ก็จะได้มาเป็นไข่ที่ตีจนขึ้นฟูแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือเอาให้ฟูหน่อยนึงนะคะ มันจะได้เวลาอบออกมาจะได้แตก โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงมาได้เลยค่ะ ใส่ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็คนจนเข้ากัน แล้วก็ใส่ของแห้ง แป้งอเนกประสงค์นะคะ ห้าสิบห้า กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือนะคะเล็กน้อย ผงโกโก้ สิบ กรัม โอเค ก็คนให้เข้ากันค่ะ คนโดยที่ยังไม่ต้องเปิดเครื่องไปก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่นแป้งจะฟุ้งกระจายค่ะ พอแป้งเขาเริ่มมีลักษณะแบบเปียกๆแล้วก็เปิดเครื่องได้ โอเค ลักษณะที่ได้นะคะ ก็จะหนืดๆแบบนี้ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เอาไปช่องแข็งเลยก็ได้นะ ก็คือจนกว่าเขาจะปั้นได้นะคะ หลังจากที่เราเอาเนื้อ batter นะคะ ไปแช่ตู้เย็นนะ ถ้าเกิดว่าแช่ตู้เย็นช่องแข็งก็สักครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าช่องธรรมดานะคะ ก็แช่ไป ยาวๆเลยก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาปั้นตัวเนื้อ batter กันนะคะ ก็หาเป็นเอ่อพิมพ์ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็หาเป็นเหมือนกับซิลิโคนเนาะ คุกกี้จะได้ไม่ติด ถ้าเกิดว่าใครสะดวกใช้เป็นพวกสกู๊ปไอศครีมนะคะ ก็ทำได้เหมือนกันนะ กะเอานะคะ ถ้าอยากให้แบบเป๊ะๆเนาะ ก็ชั่งใช้เครื่องชั่งดิจิตอลก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างเสียเวลานะ ตอนปั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้กลมบล็อกนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเวลาโดนความร้อนเนี่ยคุกกี้เขาก็จะละลายนิดนึงอยู่แล้ว แต่สูตรนี้เนื่องจากว่าสามารถเอาไปแช่ฟรีซก่อนที่จะอบได้นะคะ ก็คือถ้าสมมติเราแช่ฟรีซแบบแข็งๆเลยนะ แล้วเอาไปอบทันทีนะ มันจะไม่ค่อยแผ่ มันจะเป็นทรงนั้นเลยที่เราที่เราปั้นไว้แบบ มันจะเป็นทรงแบบกลมๆหน่อย แต่ถ้าชอบแผ่เยอะนะคะ ก็ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้แข็งมาก ก็เอาเข้าไปอบค่ะ เนื้อที่ได้นะคะ ข้างในจะค่อนข้างเป็นเหมือนชิวี่นิดนึง